สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาไปเวียดนามค่ะ อาหารที่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยที่ขึ้นชื่อของชาวเวียดนามนะคะ ก็จะเป็นหมูย่างใบชะพลูค่ะ พอดีเราปลูกใบชะพลูไว้ค่ะกำลังงามเลยค่ะ เราก็เลยนึกอยากจะทานนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้หมูนะคะ เราจะใช้ไก่แทนค่ะ เพราะพอดีที่บ้านไม่มีหมูเลยค่ะ วิธีทำเหรอคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ แต่ใช้เวลาแค่นั้นเอง แต่ทำเสร็จแล้วนะคะ รับรองว่าอร่อยคุ้มค่าเหนื่อยเลยค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำไก่ย่างใบชะพลูกันค่ะ ใบชะพลูค่ะ ส่วนผสมไส้ประกอบด้วย ไก่สับ 200 กรัมค่ะ ตะไคร้ 1 ต้นค่ะ หอมแดง ประมาณ 1-2 หัวนะคะ แต่เราไม่มีหอมแดงเราใช้ชาลอตแทนนะคะ เราก็ใช้แค่ 1 หัว กระเทียม 2 กลีบค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วแต่ชอบมากชอบน้อยนะคะ ชอบมากก็เพิ่มเติมได้ตามใจชอบนะคะ น้ำจิ้มนะคะประกอบด้วย น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู 125 กรัมค่ะ น้ำปลา 25 กรัมค่ะ พริกขี้หนูตามชอบนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ กระเทียมประมาณ 2 กลีบค่ะ แครอทประมาณ 25 กรัมนะคะ ถั่วลิสงคั่วป่นตามชอบเลยนะคะ เครื่องเคียงนะคะ เส้นหมี่ค่ะ เทน้ำตาลใส่หม้อค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ เสร็จแล้วนำขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะเคี่ยวให้ทุกอย่างละลายนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ ก็ทิ้งไว้ให้เย็นตำถั่วไว้โรยหน้านะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะตำพอหยาบๆตำพริกกับกระเทียมนะคะ ไว้โรยใส่ในน้ำจิ้มค่ะ ซอยแครอทบางๆนะคะ ไว้โรยหน้าน้ำจิ้มค่ะ พอน้ำเดือดนะคะเอาเส้นหมี่ลงไปลวกค่ะ ลวกแป๊บเดียวค่ะเอาขึ้นเลยค่ะ ใบชะพลูนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ ซอยตะไคร้ ก็เทใส่ครกค่ะ กระเทียมก็ช่วยเขาหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็หอมแดงนะคะ เทใส่ครก เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้นะคะลงไปเลยค่ะ ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำตาลทราย พริกไทยน้ำปลา ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ สามารถตักใส่ไมโครเวฟและชิมดูชอบรสไหนเพิ่มรสเอานะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปแช่เย็น ประมาณ30นาที เพื่อที่ว่า ส่วนผสมเราจะได้เด้งค่ะ เอาใบชะพลูนะคะ ส่วนที่เป็นสีอ่อนเอาขึ้นนะคะ สีเข้มเอาวางข้างล่าง เสร็จแล้วตักไส้ใส่ตรงกลาง ตรงกลางค่อนไปทางปลาย อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สุกค่ะแล้วนะคะก็พับสองด้านข้างเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนจากด้านปลาย ของใบนะคะขึ้นมา แล้วก็ม้วนขึ้นมาหา ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้วย ไม้จิ้มฟันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยนะคะเปิดไฟ ค่อนข้างอ่อนนะคะ ใบชะพลูห่อไส้ที่เรา ทำเสร็จไว้แล้วนะคะ เอาลูบๆน้ำมันหน่อยนะคะแล้วก็วางเรียง ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะย่างด้วยไฟอ่อนๆจนกว่าจะสุกนะคะ พออีกด้านสุกนะคะก็กลับด้านค่ะ ไก่ห่อใบชะพลูของเราก็เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหม เสียเวลาหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากจะทาน ก็ต้องได้ทานนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วิธีทานนะคะ วางผักสลัดลงใส่เส้นหมี่หน่อยนึง ใส่ไก่ห่อใบชะพลูจะราดด้วยน้ำจิ้มค่ะ